คนทำธุรกิจเครือข่ายนะ เห็นคนรอบตัวนะ แรกๆก็ไฟแรงไฟแรง พอ ไม่กี่เดือนก็หมดไฟก็เลิกทำกันไปหมดละ จริงๆแล้วนะคะ การทำทุกธุรกิจเนี่ย มันก็มีทั้งคนประสบความสำเร็จกับคนที่ไม่ประสบความสำเร็จใช่ไหมคะ การทำธุรกิจกิฟฟารีนก็เหมือนกัน คนที่ตอนแรกใช่เขาได้รับแรงกระตุ้น เขามีแรงบันดาลใจ เขาเห็นตัวอย่าง คนชักจูง ถ้าเขาอยู่ในวง โคจรของการที่สร้างแรงบันดาลใจ แล้วก็มีสิ่งแวดล้อมที่เอื้ออำนวยต่อการประสบความสำเร็จน่ะ มีแต่คนประสบความสำเร็จรอบตัวเนี่ย เขาก็จะรู้สึกว่าเขามีไฟ แล้วก็อยากจะทำให้ ประสบความสำเร็จเหมือนคนรอบตัว แล้วการที่เขาหมดไฟเนี่ย ก็เพราะว่าเขาอาจจะหมดแรงกระตุ้น หมดแรงสนับสนุน คนรอบตัว เลิกกระตุ้น หรือตัวเขาเองเนี่ย หยุดเลิกสร้างแรงบันดาลใจให้แก่ตัวเอง การที่เราจะประสบความสำเร็จในธุรกิจเครือข่ายหรือไม่เนี่ย มันมี2ปัจจัยนะคะ ปัจจัยที่1คือจากบริษัท ปัจจัยที่2ก็คือตัวเขาเอง ถ้าเกิดว่าบริษัทเนี่ยเป็นบริษัทที่มั่นคง แล้วก็มีการเติบโตอย่างต่อเนื่องทุกปี สร้างรายได้ มหาศาลคืนสู่ คนที่ทำธุรกิจ แล้วก็มีคนที่ประสบความสำเร็จเนี่ยมาแล้วหลายคน มีตัวอย่างของการประสบความสำเร็จ บริษัทมีกำไรจริงๆ งบการเงินสร้างผลกำไรแล้วก็ตอบแทนสู่สังคมจริงๆ อันนี้คือบริษัทประสบความสำเร็จแล้วใช่ไหมคะ เปิดมา 25 ปีแล้ว ส่วนอีก 50% เนี่ย เราต้องสร้างแรงบันดาลให้ตัวเอง การที่จะทำให้ตัวเองมีแรงบันดาลใจตลอดเวลาเนี่ย เราก็ต้องอยู่ในวงโคจรของการโฟกัสค่ะ เราต้องฟังคลิป การสร้างแรงบันดาลใจ ต้องฟังคลิปความรู้ ต้องฟังคลิปการทำธุรกิจกิฟฟารีน ต้องฟังคลิปคนที่ประสบความสำเร็จในธุรกิจกิฟฟารีน ต้องฟังทั้งวันน่ะ สำหรับจูนนะคะ จูนบางวันน่ะ จูนไม่ได้ฟังอย่างเงี้ย จูนก็จะรู้สึกว่าจูนไม่อยากทำงาน แล้วจูนรู้สึกว่าจูนไม่โฟกัส จูนอยากไปเที่ยว จูนอยากฟังเพลง จูนอยากร้องเพลงอย่างเงี้ย เพราะว่ามันไม่ได้แบบทำให้ตัวเองไปอยู่ในวงโคจรของการ โฟกัสอะไม่ได้โฟกัสอยู่กับเป้าหมายที่เราตั้งไว้นะคะ ไม่ได้โฟกัสอยู่กับความสำเร็จที่เรา ฝันเอาไว้ ดังนั้นเนี่ยการที่จะทำให้ตัวเองมีไฟตลอดเวลา ก็คือสร้างสิ่งแวดล้อมให้ตัวเอง ต้องเอาตัวเองไปอยู่ในสังคมของคนสำเร็จ ต้องเอาตัวเองไปอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่มีการพูดจาถึงความสำเร็จ พูดถึงเป้าหมายตลอดเวลา ก็ สิ่งที่เราจะทำได้ ตอนนี้ก็คือการฟังคลิป การฟังคลิปเสียง การอ่านหนังสือ การเขียน การฝึกพูด การอัดคลิป การเรียนรู้ ผลิตภัณฑ์ต่างๆนะคะ ดังนั้นเนี่ยการที่เราจะทำธุรกิจกิฟฟารีนแล้วบอกว่า มันไม่ประสบความสำเร็จหรอกมีแต่คนมีไฟช่วงแรกแล้วก็หมดไฟนานๆไปนะคะ ก็จริงเพราะทุกธุรกิจ มันก็มีล้มเหลวแล้วก็มีคนที่สำเร็จเหมือนกันทุกธุรกิจนะคะไม่ใช่เฉพาะธุรกิจเครือข่าย
บริษัทกิฟฟารีนแลบอราทอรี่แอนด์เฮลท์แคร์จำกัด โรงงานผลิตผลิตภัณฑ์ที่เป็นเลิศในทุกๆด้าน ด้วยงบลงทุนสูงถึง 800 ล้านบาท บริษัทกิฟฟารีนแลบอราทอรี่แอนด์เฮลท์แคร์จำกัด คือที่สุดของคุณภาพและความมั่นใจ ด้วยการคัดสรรวัตถุดิบระดับพรีเมียมจากทุกมุมโลก เพื่อผลิตผลิตภัณฑ์ที่ดีที่สุดมาแล้วถึงกว่า 2,000 รายการ ที่สุดของการค้นคว้าวิจัยด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย ระดับมาตรฐานสากล ภายใต้การควบคุมของคณะแพทย์เภสัชกร นักวิทยาศาสตร์ และบุคลากรมืออาชีพกว่า 1,000 คน ที่สุดของศักยภาพการผลิตอันทรงประสิทธิภาพ รองรับการผลิตได้สูงสุดถึง 6 ล้านชิ้นต่อเดือน รองรับกำลังการผลิตภายใต้ยอดขายได้ถึง 20,000 ล้านบาทต่อปี และส่งผ่านผลิตภัณฑ์คุณภาพถึงมือผู้บริโภคไปแล้วกว่า 1,440 ล้านชิ้นตลอด 20 ปีที่ผ่านมา ที่สุดของ